Till We Talk podcast podcast ที่จะรีวิวและพูดคุยเกี่ยวกับ media ต่างๆ ทั้งจากหนังสือ หนัง ซีรีส์ เพลง ละคร ไม่ว่าจะติดเทรนด์หรือนอกกระแสเรามา talk กัน เพราะเราเชื่อว่ามุมมองและไอเดียดีๆ เกิดขึ้นเสมอเพียงแค่เราพูดคุยกัน Are you ready to talk? Till we talk podcast.
อืมสวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะสีฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะออมค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ Till We Talk podcast week วันนี้ที่เราจะ on air เป็น week วันที่ เราจะพูดไปเลยด้วยกันวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือน เก้า สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ประเด็นที่เราจะมาพูดวันนี้ก็คือ ประเด็นฮอตฮิตใน Twitter อีกประเด็นหนึ่งตอนนี้ วันนี้เลยด้วยซ้ำหรือเมื่อวานด้วย ก็คือประเด็น hashtag อะไรนะ อินฟูก๊อปบ้านปะ
อือฮึถูกต้อง
Yeah hashtag อินฟลูก๊อปบ้านนะคะ ว่ามีเนื้อหาสาระยังไงบ้าง point ที่เราจะมาพูดกันวันนี้จะมี point อะไรบ้าง ประมาณ สองสาม point ที่เราจะยกขึ้นมาพูดนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของ speaker ของพวกเราสำหรับใครที่อยากจะฟังสรุปหรือชอบสรุปแนวนี้ของพวกเราใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ โอเค เริ่มกันเลยทุกคน Hashtag เอ่อ influencer ก๊อปบ้านนะคะ ไมค์ก็เพิ่งมาเห็นวันเสาร์ก่อนหน้าที่จะเอ่อออนไลน์คลิปนะคะ แต่ว่าคือข่าวมันก็มาก่อนหน้านั้นประมาณวันศุกร์ตอนเย็นถูกไหม ข่าวมันก็จะเป็นประมาณว่ามีอินฟลูท่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์เขาทำการสร้างบ้านบิวบ้านเรียบร้อยคุยพูดคุยออกแบบความเห็นกับ interior ให้ให้ built-in บ้านหลังนี้มา แล้วก็เขาก็ได้ทำการไม่นานเออหลังจากนั้นหลังจากบ้านเสร็จ คนมีคนก็ชอบ interior ก็มาถามกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านที่หนึ่งว่ามีคนชอบจะขอเอาไปทำตามอนุญาตหรือไม่ เจ้าของท่านที่หนึ่งก็ได้อนุญาตไปกับทาง interior ซึ่งคนที่มาขอว่าอยากจะทำตามนั่นก็คืออินฟลูเอนเซอร์ท่านที่สอง เขาก็นำไปทำบ้านตามเป๊ะๆซื้อบ้านโครงการเดียวกัน โดยอินฟลูเอนเซอร์ทั้งสองท่านนะคะทำคอนเทนต์อย่างหนึ่งที่ยูทูบเบอร์ทำกันตอนมีบ้านใหม่ก็คือ home tour หลังจากสร้างบ้านเสร็จทุกคนก็ home tour ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ท่านที่สองก็ home tour เหมือนกัน โดยที่ใช้รูปแบบบ้านที่ดีไซน์ออกมาเหมือนกัน เกือบจะทั้งหมดยันเฟอร์นิเจอร์ประมาณนั้น ก็เลยเป็นประเด็นอยู่ว่าคนที่หนึ่งก็รู้สึกว่ามันเหมือนกันมากเกินไปหรือเปล่า อันนี้สรุปเข้าใจไว้สองคนมีใครจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมตาม เอ่อสรุปอันแรกไหม ฮัลโหล
<laughs> ของเราโอเคแล้วนะก็คือก็
ฮัลโหลใครจะเสริมตอนสรุปไหมครับ <laughs> เราพูดครบไหมถ้าไม่ครบก็บอกได้
disclaimer ไว้ก่อนว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเรื่องราว ที่แท้จริง <laughs> คือเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเออก็นั่นแหละพวกเราก็เห็นกันมาจาก ใน Twitter นั่นเอง ก็ก็เราก็เห็นมาประมาณที่ไมค์เล่าแหละ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างก็คือเราทั้งสามคน แทบจะไม่รู้จัก ยูทูบเบอร์ทั้งสองท่าน คือมารู้จักเพราะว่า แฮชแท็กใน Twitter เป็นหลักเลย ยังน่าจะไม่มีใครเคยดูคลิป home tour ของทั้งสองเจ้าด้วย ต้องออกตัวไว้ก่อนประมาณนี้ว่าคืออ่าน อ่านและดูรูปจาก Twitter เป็นหลัก นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราจะมาพูดก็อาจจะเป็น ทัศนคติจากทั้งสองท่านที่พูดกันใน คอมเมนต์ YouTube ที่คนที่สองมาพูดกับคนแรกที่เขาไป Twitter ในเอ้ยไปโพสต์ใน Facebook นะคะ งั้นเรามาเข้าประเด็นแรกกันเลย ประเด็นแรกที่สีฟ้าเสนอตอนนั้น สีฟ้าพูดประเด็นมาได้เลย
เออของเราความคิดเห็น ของเราส่วนตัวนะ <laughs> จะเคสบอกว่าส่วนตัวมากคือเราแค่รู้สึกเสียดายเฉยๆเพราะว่าเออแบบเสียดายบ้านอ่ะอุตส่าห์ทำบ้านแล้วอยากให้ อยากให้มุมในบ้านของในบ้านมัน เป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้ชีวิตของของเจ้าของบ้าน เออ คือรู้สึกว่าแบบการสร้างบ้านอ่ะคือถ้าเกิดว่า เราสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ home sweet home แบบมันควรเป็นอาณาจักรของเราไง ซึ่งแต่ละคนน่ะเราคิดว่ามันมี มี character มีกิจกรรมยามว่างมีงานอดิเรกมีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันอืม ก็เลยแบบคิดว่าบ้านแต่ละหลังอ่ะควรออกแบบให้มันเหมาะกับฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับงานอดิเรกเหมาะกับกิจกรรมที่ ที่ของเจ้าของบ้านทำมากกว่าเออหลักๆก็แค่เสียดายนิดนึงที่แบบโอ้ แบบเหมือนกัน เกือบ เท่าที่เห็นในรูปก็เหมือนกันเยอะเลยอ่ะ อืม
ก็เหมือนแบบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านที่สองที่ที่
อืม
ทำเหมือนทำตามเหมือนเป๊ะอะถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์การใช้งานอยู่แล้วมีความสุขโอเค อืม
ใช่ ถ้าพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันจะ อืม มันจะมีส่วนไหนบ้างที่เขาพูด home tour เขาก็จะมีแบบเป็นห้องนั่งเล่นถูกปะแล้วก็แบบชั้นวางหนังสือ แล้วก็แบบเป็นบาร์ แต่จริงก็คืออืม มันเป็นดีไซน์บางอย่างอะที่เรารู้สึกว่าสมมติในฐานะคนผลิตที่เขาแบบเป็น เหมือนอยากจะมีบ้านของตัวเองสักหลังอะ เราไม่ได้อยากให้แบบว่า ได้บ้านที่แบบ unique กว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่า พูดยาก ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมองว่า
บ้านมันคือตัวตนของเจ้าของบ้านอะ
ไม่แต่เรารู้สึกว่าคือบ้านอะบางทีอะตอนสร้างอะกับตอนไปอยู่อะยังไงมันก็คือไม่นานอะมันก็ต้องแสดงตัวตนแน่ๆคือรู้สึกว่าบ้านมัน ก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมตลอดไปปะ แบบว่ารู้สึกว่าจะต้องมีการเปลี่ยน
มันมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ว่านึกออกไหมว่า ของเฟอร์นิเจอร์หลักๆอะ เฟอร์นิเจอร์หลักๆที่มันไม่ได้เปลี่ยนง่ายขนาดนั้นอะอย่างเช่น เออโต๊ะกินข้าว โซฟามันยังไม่พังคุณเอาไปไหนอะคุณเอาไปบริจาคหรือทิ้งไปเลยก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่า สำหรับเรา เรามองว่ามันเป็น <laughs> แอบแอบรู้สึกว่าเป็นของที่ค่อนข้างเปลี่ยนยากนิดนึงเนื่องจากว่าอยากก็อยากก็อยากเปลี่ยนของในบ้านแต่ว่า ติดปัญหาตรงที่ไม่รู้จะเอาของเก่าไปที่ไหน <laughs> นั่นเองเออก็เลยรู้สึกเป็นของเปลี่ยนยากอืม
อืม โอเค
คือเข้าไปอยู่แล้วมันคงมันคงไม่เหมือนเดิมหรอก
อืมถ้าพูดอย่างนั้นก็จริงพี่ออมมีเสริมอะไรกับประเด็นนี้ไหมคะแบบว่าเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน ที่แบบเขาทำเหมือนกันขนาดนี้นี่จะตอบโจทย์กันแน่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม เรื่องฟังก์ชันเหรอ
ใช่
คือกำกำลังคิดว่า ไอ้เรื่อง ฟังก์ชันการใช้งาน คงคนที่แบบไปไปไปเขาเรียกว่าคนท่านคุณอินฟลูเอนเซอร์คนที่สองอ่ะ เขาคงอาจจะยังไม่รู้เรื่อง คือเขาอาจจะยังไม่ทันได้นึกถึงฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าเพราะ เพราะก็ยังไม่รู้ว่า ทำออกมาแล้วเป็นยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้เริ่มจาก ดีไซน์จากความต้องการของเขาจริงๆพี่ว่าเขาแค่เห็นแล้วว่ามันสวยสวยจากดีไซน์เขาถึงเลือกที่จะ เรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็คงยังไม่ใช่แบบ ประเด็นหลักๆที่เขาจะเลือกทำให้เหมือนขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันไม่รู้ตอบโจทย์หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอบคำถามมันเนี่ย
ตอบอยู่นะคะพี่ออม เหมือนว่า
เออพี่คิดว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กำลังคิดว่าถ้าทำถ้าคิดจะทำเหมือนจริงๆแล้วรู้เนี่ย รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเองอ่ะจะเอา จะเอาดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยไปทำ home tour เหมือนกันอ่ะมัน มันขออนุญาตกันได้หรือว่าบอกกล่าวกันได้เพราะเขารู้ว่า ท่านอินฟลูเอนเซอร์คนที่หนึ่งเป็นใคร interior เป็นใครคือเรื่องเนี้ยถ้าถ้าขอก่อนหรือบอกก่อนเนี่ยมันไม่มันอาจจะไม่ได้แบบมาเป็นประเด็นขนาดนี้ก็ได้
อันนี้เห็นด้วยอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า
อืม
topic ที่สองที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของ value ที่เขามีการนำมาสร้างคอนเทนต์ home tour ของทั้งสองคน เหมือนคนแรกอ่ะเขาออกแบบด้วยตัวเขาเองเป็นหลักใช่ไหมคะใส่ความเป็นตัวเองไปเลือกเฟอร์นิเจอร์เอง การทำ home tour home tour ที่เป็นเป็นตัวเขาเอง มันก็แบบเหมือน represent ความเป็นตัวเองออกมาอธิบายมุมนี้มุมนี้ inspire มาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนที่สองเขาทำ home tour จากการที่เขาบอกบอก interior ว่าทำแบบบ้านตามเอ่ออินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งมันก็เลยเป็นแบบว่า เออเขาเขาไม่ให้ value ในคนที่หนึ่งมากพอในเรื่องของว่าการออกแบบดีไซน์ ซึ่งเขาก็เป็นคนทำคอนเทนต์เหมือนกันสองคนมีอะไรเสริมไหมคะอาจจะเป็นในเรื่องของแบบ ถ้าถ้าไม่ใช่ YouTube ก็น่าจะโอเค
มีมีมีเรื่องสงสัยได้ไหม
ว่า
มีมีเรื่องสงสัยอะว่าทำบ้านเหมือนกันน่ะอ่ะโอเคทำบ้านเหมือนกันแล้วก็ทำ home tour เหมือนกันน่ะคนที่สองที่รู้อยู่แล้วว่าคอนเทนต์ home tour ข้างในวิดีโออ่ะออกมามันจะต้องเหมือนกับวิดีโอของท่านแรกมากเลยเพราะว่าเพราะว่าข้างในบ้านมันเหมือนกันไปอ่ะ
อืม
อยากรู้ว่าจะอธิบายออกมาประมาณไหนแล้วก็แบบแล้วก็แบบอยากให้คนคนที่ subscribe แบบดูอะไรอ่ะเพราะว่าคอนเทนต์มันเหมือนอีกช่องหนึ่งเลยหรือเปล่านะถ้าเป็นงั้นอืม
อืมเพราะว่า home tour มันก็คือคนอวดบ้านถูกไหมแบบโชว์บ้านอืมเราบ้านข้างในมันเหมือนกัน
มัน มันมันเหมือนกับ กับลอกกันบ้านเพื่อนกันเลยนะ เอ้ยไอ้คนโชว์บ้านเป็นเรื่องปกติเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องไงถึงได้บอกว่าโชว์บ้านที่เหมือนกันแล้วคุณเป็นคนทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยน่าจะแบบ
เออแต่ว่าแบบปกติ เออ
แปลก
ปกติโชว์บ้านที่ที่เคยดูช่องอื่นอะนะเขาก็จะโชว์ว่าแบบเนี่ยไปซื้ออันเนี้ยมาจากอีเกียเพราะว่าตรงเนี้ยมันยังไม่มีอะไรที่เป็นสีเขียวเลยก็เลยซื้อต้นไม้ปลอมจากอีเกียมาใส่หน่อยถามว่าทำไมเป็นต้นไม้ปลอมเพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงอ่าอย่างนี้ก็ได้ถูกปะ
ๆเออ
อีกบ้านหนึ่งไม่มีสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นต้นไม้จริงก็ได้ค่ะพี่รดน้ำมันก็โตขึ้นอะไรเงี้ยเห็นการเติบโตของต้นไม้เออก็ว่าไป
เออต้นไม้อาจจะชอบคนละพันธุ์ก็ได้
เออคนนั้นชอบไม้ใบคนนี้ชอบไม้ดอกไหมล่ะอืมอืม
ก็สีเขียวเหมือนกัน ใช่เพราะเท่าที่อ่านมาเนี่ยคือเหมือนเรารู้สึกนะว่าคนแรกเขาเขามีประเด็นตอนที่การเอาแบบบ้านที่เขามีความมีส่วนเกี่ยวข้องในการคิดอะไปทำคอนเทนต์ที่มันสร้าง
อ่ะ ก็
value ต่อยอด
ใช่
มากกว่าที่จะแบบ
มันกลายเป็นเรื่องของการใช้ไอเดียคนอื่นในการหาเงินแหละ
เรื่องติดแบบบ้าน สมมติถ้าสร้างสร้างบ้านเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์น่ะเรามองว่าก็คงไม่มีประเด็นไม่ว่าเขาจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นคนธรรมดา
แต่ว่าอันนี้แอบแอบอันนี้อย่างหนึ่งว่า ว่าทุกคนที่สร้างบ้านอ่ะ เราอะรู้นะว่าทุกคนอะไปเปิด Pinterest มาแล้วก็ชอบห้องนี้ประมาณนี้ชอบห้องนั้นประมาณนั้น เพราะว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้ว่าทุกคนทำเพราะว่า เออเราก็ทำ <laughs> เออ แต่ว่าพอพอสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะทุกคนก็ต้องมา adapt ให้มัน คือมันมันไม่สามารถเหมือนรูปใน Pinterest ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อะนึกออกปะแม้ว่าอันนี้คือสมมุติว่าไปแค่ดูเป็น inspire มาอย่างเดียวอ่ะ
อืมอืม
อืม ใช่ ก็
ใช่เพราะว่าสุดท้ายมันต้องไปซื้อของข้างในบิวอีกนะแบบว่า
ก็นั่นแหละ อย่าลืม อย่าลืมนึกถึงฟังก์ชันการใช้งานปลอซิงที่ลึกเนี่ยล้างจานแล้วปวดหลังนะคะ
เฟอร์นิเจอร์ ด้วย
<laughs>
ทำไมอะในรูปมันเป็นซิงค์ลึกเหรอ
ไม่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 เกี่ยวกับในรูปอันนี้คือ
ประสบการณ์ตรง
พูดเล่นใช่ กันตรง อืมคือซิงซิงลึกมันมันทำให้ดูสวยเวลาที่ เอาจานที่ยังไม่ได้ล้างอ่ะไปใส่มันไม่เห็นไง เออแต่คนล้างอ่ะ ซึ่งก็คือเรานั่นแหละปวดหลัง
คือเราว่าผลของการ
ตรงนี้ อืม
ทำแบบบ้านตามมันก็ออกมาแล้วเนาะมันก็มีดราม่านิดนึง ซึ่ง การมีประเด็นดราม่าเนี่ยมัน อุ๊มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ของสิ่งสิ่งนั้นอะที่เขาทำ <laughs> ไปแล้วถูกไหม เพราะว่ามันอาจจะเป็น ผลด้านลบนิดหน่อย มาถามว่าด้านการใช้งานบ้าง
จริงๆอันนี้ อืมถ้าถามเรื่องผิดถูกอ่ะมัน
อืม
ก็คือคือมันมันไม่สามารถบอกผิดบอกถูกด้วยในแบบเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้มีกฎหมายมันไม่ได้มีกฎ
อืมอืม
ชัดเจน อืมก็ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเป็นเทรนด์ในสังคมไป สักพักหนึ่ง อืมแต่ว่าถ้าถามว่าบ้านสวยไหมบ้านสวยค่ะ <laughs>
อ่าสวยจริง
จากที่เห็นในรูปสวยค่ะ อืม ใช่ใช่
อืมถ้าวันนี้เราพูดอะไรงงๆบ้างแล้วก็ผิดอะไรบ้างก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ
แล้วก็ เออก็ก็ท่านผู้ชมสามารถ ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ที่คอมเมนต์บ็อกซ์ เออรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดเห็นได้นะว่าแต่ละคนน่ะมีบ้านในฝันมีห้องฝันอะไรกันยังไงบ้าง เอออยากรู้เหมือนกัน อืมก็มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
เราว่าจริงๆประเด็นอันนี้มันเหมือนประเด็นก๊อปพวกก๊อปคอนเทนต์ใน YouTube ปกติปะ ซึ่งมันก็เคยมีดราม่ามันนะแบบเรื่องแบบบางทีมันเป็นมุมกล้องเหมือนกันพูดเรื่องแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเจอเรื่องก๊อปคอนเทนต์ใน YouTube เท่าไหร่เลยนะ แต่ว่า ก๊อปยังไงก็ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคุณ
ใช่ใช่อ่ะ
เออ
จริง
ใช่ คือ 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 คือจะบอกว่าคอนเทนต์แบบเดียวกันอ่ะ มันก็มีให้เห็นเยอะแยะ อย่างเช่น ที่ดูล่าก็คือ Mechanical Keyboard อะไรอย่างเงี้ย คีย์บอร์ดรุ่นเดียวกัน Keycap คล้ายกัน เอามาเปรียบเทียบกัน หรือเป็นสวิตช์รุ่นเดียวกันเปรียบเทียบกัน คือมันก็เป็นอะไรที่มัน general แหละ แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็น คอนเทนต์ที่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี อืม ก็ เรื่อง เรื่องเด่นประเด็นร้อน การกลับบ้านใดๆ ก็ ใครอยากให้ทำเรื่องอะไร อันไหนฮิต อันไหนไม่ฮิตเลยก็ ก็ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเหมือนเดิม ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ